สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพKhounkump หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับทาง youtube dot com slash OKnitithep และ facebook dot com slash OKnitithep ครับ คลิปนี้ทำขึ้นหลังจากที่พี่โอได้ดูภาพยนตร์เรื่อง A Beautiful Day in the Neighborhood หรือ เรื่องเล่าวันฟ้าสวย หนังของทอมแฮงค์ที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์หลังจากที่พี่โอเคยทำคลิปไปเดือนที่แล้วนะครับว่าหนังของทอมแฮงค์เรื่อง Greyhound นั้นเลิกฉายแล้วก็ไปฉายใน Apple ที วี เราจะได้ดูอีกทีก็ต้องเรื่อง เกี่ยวกับประวัติของเอลวิส เพรสลีย์ซึ่งพี่โอก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เอลวิส เพรสลีย์นะครับหนังเรื่องนั้นก็ยังไม่เปิดกล้องแต่โชคดี คือก่อนหน้านี้พี่โอก็เคยทำคลิปไปบอกแจ้ง รายชื่อหนังที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเราหลังจากที่เปิดโรงภาพยนตร์หนีโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นมานะครับตอนนั้นรายชื่อโรงภาพยนตร์รายชื่อภาพยนตร์หนังเรื่องนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี้ยมันเข้าฉายแค่ที่เฮาส์สามย่านเท่านั้นแต่เนื่องจากว่าโรงหนังในอเมริกายังไม่เปิดจะเปิด เป็นวงกว้างก็ต่อเมื่อเดือนกรกฎาคมผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ข่าวแจ้งออกมาแล้วก็เลยทำให้ในประเทศไทยไม่มีหนังใหญ่ๆและหนังใหม่ๆจากฮอลลีวูดเข้ามามีแต่หนังเก่าๆหนังเอเชียและหนังไทยเท่านั้น ก็เลยได้โอกาสที่หนังเรื่องนี้ A Beautiful Day in the Neighborhood จะเข้าฉายให้เราได้ชมเป็นขวัญตามันก็ ทำให้เราดีใจนะครับในขณะที่ทอมแฮงค์อีกเรื่องหนึ่งไม่ฉายไปแล้วไปลง Apple ที วี แล้วเราได้ทอมแฮงค์อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากมาแทนที่ แฟนๆทอมแฮงค์มีความสุขมากครับทุกคนก็รู้ว่าทอมแฮงค์เป็นพระเอกในดวงใจของประชาชนทั่วโลกมากมายแล้วเขาก็เคยครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของดาราที่มีหนังร้อยล้านมากที่สุดในโลกมาแล้วและที่สำคัญทอมแฮงค์ไม่เคยแสดงเป็นตัวร้ายในโลกภาพยนตร์เลยแม้แต่ครั้งเดียวครั้งที่ร้ายที่สุดที่พี่โอจำได้ก็คือครั้งที่เป็นผู้กำกับเรื่อง That Thing You Do นะครับครั้งนั้นเขาแสดงเป็น ผู้ที่อยู่ในวงการธุรกิจซึ่งก็มีความคิดแบบนักธุรกิจไม่ได้คิดแบบจิตใจของศิลปินซึ่งก็นั่นแหละถือว่าร้ายที่สุดแล้วแต่ก็คือเป็นความร้ายปกติในโลกของชีวิตจริง คลิปนี้พี่โอจะไม่ได้ เป็นการรีวิวหนังโดยตรงนะครับแต่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องพอดแคสต์มากกว่าว่าผลกระทบของหนังเรื่องนี้ที่มันโดนพี่โออย่างจังเนี่ยมันโดนยังไงและก็จะพูดถึงความดีของหนังด้วย A Beautiful Day in the Neighborhood เป็นผลงานของผู้กำกับผู้หญิงซึ่งไม่เคยมีผลงานมากนักคนนี้เขาเป็นลูก เอ่อเป็นเพื่อนของลูกชายทอมแฮงค์ชื่อ โคลินแฮงค์จะบอกว่าโคลินฟาเรลโคลินแฮงค์เป็นลูกของทอมแฮงค์โคลินนี่ก็น่าสงสารเป็นดาราเหมือนกันแต่ว่าเป็นลูกดาราที่ไม่ดังสักทีเทียบเท่าขี้เล็บของรัศมีพ่อก็ไม่ได้นะครับขี้เล็บของรัศมีนะไม่ใช่ขี้เล็บของตัวตน โอ้ก็เหมือนคือ ลูกของวิลสมิธยังได้มากกว่าเจเดนสมิธถึงอันนั้นจะเทียบเท่าขี้เล็บพ่อไม่ได้แต่ก็ยังมากกว่าโคลินซึ่งห่างมาก ลูกดาราในฮอลลีวูดรุ่นนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าพ่อเลยนะแต่ละคนไม่ไม่เท่าพ่อเท่าแม่เลยนะครับก็หายากไม่รู้จะมีใครอีกเมื่อไหร่ ก็เขาสนิทกันและทอมแฮงค์เคยได้ประกาศว่าจะไม่เล่นชีวประวัติของ คนใดๆในโลกอีกแล้วเขาเคยเล่นเป็นบทวอลต์ดิสนีย์เคยเล่นเป็นนักหนังสือพิมพ์ใน The Post แล้วก็เล่น ชีวิตจริง Saving Private Ryan อันนั้นก็มีตัวตนจริงอื่นๆอีกมากมาย พี่โอก็จำได้ไม่หมดแล้ว เล่นไปแล้วแปดครั้ง ครั้งนี้เรื่องนี้เป็นครั้งที่เก้าเขาประกาศไปอย่างนั้นแต่เนื่องจากผู้กำกับคนนี้ เขาได้ บท มาจากคนเขียนบทซึ่งคนเขียนบทและ บริษัทค่ายหนังที่สร้างหนังเรื่องนี้คือ Sony Pictures เขาทำเรื่องนี้เป็นโครงการตั้งแต่สิบปีที่แล้ว เอ่อตั้งแต่หลังจากที่ เฟรด โรเจอร์เจ้าของชีวิตทอมแฮงค์ที่มาแสดงในเรื่องนี้เสียชีวิตไป แต่เขาบอกว่าหาคนกำกับดีๆไม่ได้จนนานปล่อยเวลาผ่านไปมาเจอผู้กำกับคนนี้แล้วผู้กำกับคนนี้ เขาก็ต้องการให้ทอมแฮงค์มาเป็นพระเอกเนื่องจากว่าภรรยาของเฟรดโรเจอร์ระบุมาเลยว่าคนที่เหมาะสมกับบทนี้ที่สุดก็คือทอมแฮงค์คนเดียวเท่านั้น แต่ทอมแฮงค์ประกาศไปแล้วว่าไม่เล่นไม่เล่นบทชีวิตของใครอีก เนื่องจากเป็นลูกของโคลินแฮงค์ก็เลยติดต่อเข้าทางพ่อได้ง่ายๆในที่สุดทอมแฮงค์อ่านบทแล้ว ยอมเล่นครับ และมันก็ไม่ใช่แค่นั้นเขาบอกว่าทอมแฮงค์ได้ยินว่ามีบทเรื่องนี้มาเป็นสิบปีแล้วแล้วก็กว่าจะได้อ่านก็ อีกสองปีต่อมาโครงการนี้นานมากกว่าจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างและได้ออกฉายในปี สองพันสิบเก้า ฉายได้หน่อยเดียวนะครับลงทุนไปยี่สิบห้าล้านคิดว่ายี่สิบล้านน่าจะเป็น <laughs> คิดว่าเกือบทั้งหมดเป็นค่าตัวของคุณพี่ทอมแฮงค์คนเดียว กว่าจะได้ฉาย ก็เจอโควิดนะครับลงทุนยี่สิบห้าล้านแต่ก็ยังดีได้กำไรในอเมริกาไปแล้วตอนนี้ที่อเมริกาทำเงินไปหกสิบกว่าล้านนะครับรวมทั่วโลกอีกเศษเล็กๆน้อยๆรวมทั้งบ้านเราก็เอากลับมาฉายใหม่จากการที่ได้ฉายที่เฮาส์กลายเป็นขึ้นโรงใหญ่ ทั้งเมเจอร์ก็ได้ฉายนะครับก็เลยทำให้พี่โอได้มีโอกาสได้ไปดูด้วยและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มีโอกาสไปดูก็ไปดูซะเรื่องนี้ได้คะแนนสูงถึง แปดสิบเต็มร้อยจากนักวิจารณ์ใน IMDb นะครับแล้วก็ประชาชนให้ไปเจ็ดกว่าๆเต็มสิบส่วนพี่โอเองให้เจ็ดเต็มสิบพี่โอให้น้อยกว่าเขาเพราะว่า เรื่องนี้มันโดนพี่โอโดยตรง โดนแล้ว ถ้ามันโดยตรงขนาดนี้เราจะต้องรู้สึกแบบ impact เขาภาษาอังกฤษเรื่อง impact มากๆพี่โอคือเรื่องนี้มีตัวเอกสองคนเอาเป็นว่าจริงตัวเอกเป็นตัวหลักคือเป็นตัวกลางตัวดำเนินเรื่องเลยนะคือนักข่าวนักเขียนของ Esquire ชื่อคุณทอมสุนัตซึ่งในเรื่องคือลอยวอลเกิลนะครับ เขาได้รับคำสั่งคือเขาเป็นคนที่เขียนด้วยใจตัวเองเขียนแบบ มโนอ่ะ คือตัดสินผู้คนด้วยความคิดของตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในความเป็นตัวตนของมนุษย์ของคนอื่นอย่างที่ตัวละครในเรื่องนี้ว่านะซึ่งที่โดนพี่โอก็คือพี่โอเคยเป็นนักเขียน ไอ เอส Song Hit Music Mag Pop Magazine ดี เอ็น เอ Film and Star พี่โอก็เป็นคนอย่างนั้นพี่โอเขียน ไม่ชอบใจแล้วก็เขียนด่าชาวบ้านไปเรื่อยเลยจนคนเขาไม่คบเหมือนในคนนี้แหละครับ ส่วนทอมแฮงค์ ก็เป็นคนหนึ่งที่โดนพี่โอคือพี่โอมีความรู้สึกเป็นครึ่งครึ่งเลยครึ่งครึ่งเลวก็ของนี้ครึ่งดีก็ของคนนี้นะ ทอมแฮงค์รักเด็กแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจเด็กพยายามที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กๆทั้งหลาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สร้างจากชีวิตจริงของเฟรด โรเจอร์สนะครับซึ่งเป็นเจ้าของรายการเด็ก เขาเสียชีวิตไปปี สองพันสาม แล้วก็บทความนี้เอ่อเขียนขึ้นโดยนายทอมเนี้ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตีพิมพ์ใน Esquire เขาทำรายการเพื่อเด็กอายุประมาณ สี่ถึงหก ก่อนหน้านี้เป็นรายการของผู้จัดอีกคนหนึ่งก็เป็นทีมเดียวกันนั่นแหละ เขานำเสนอเรื่องราวที่จะช่วยปรับพฤติกรรมของเด็กกับแล้วก็ การรับมือกับเหตุร้ายต่างๆของเด็กซึ่งมันผิดจากรายการเด็กทั่วไปอย่างบ้านเรายังติดนะนิด รายการเพื่อนของเด็กใช่ไหมเรื่องเรื่องคลื่นเพลงเพลงช่วยปลอบชีวะพี่โอยังจำได้เลยแล้วมีหุ่น มีเอ่อวง เอ็กซ์ วาย แซด อะไรพวกนั้นแกลน เอ็กซ์ วาย แซด ตอนนั้น ยังพี่โอก็ยังติดรายการนี้แต่ว่ารายการเด็กทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันก็จะร่าเริงแจ่มใสอย่างเดียวแต่รายการของเฟรด โรเจอร์สเขา นำเสนอเรื่องราวของความเจ็บปวดความผิดหวังความโกรธแค้นความตาย มาบอกเด็กๆว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติและให้เด็กๆรับมือได้คือให้เด็กๆคิดได้ มันมีคุณค่ากับเด็กๆมากนะ แต่คุณทอมในขณะนั้นเนี่ยมองเห็นว่า เขาก็ทำรายการหลอกเด็กธรรมดาและ เจ้าของหนังสือ Esquire ให้เขามาทำเรื่องนี้โดยที่ยกย่องเขาเป็นฮีโร่เขาก็ค้านในใจคือไอ้แค่ผู้จัดรายการเด็กมันจะเป็นฮีโร่ได้ยังไง และในใจเขาก็ประเภทตัดสินคนล่วงหน้าอย่างนี้อยู่แล้วเขาเป็นคนประเภทนี้เป็นคนครึ่งหนึ่งของพี่โองี้ แต่อีกครึ่งหนึ่งพี่โอเป็นคนรักเด็กแล้วก็ ทุกวันนี้พี่โอก็ทำนะ นะครับคือตั้งแต่พี่โอจัดรายการวิทยุตั้งแต่พี่โอเขียนหนังสือ พี่คือพี่โอไม่แคร์คนอื่นๆก็จริงแต่พี่โอแคร์เด็กๆคือแคร์ผู้อ่านผู้ติดตามผลงานของเราแม้แต่ใน YouTube ที่กำลังทำอยู่นี้ ใครๆที่มีปัญหามาคุยกับพี่โอใน Facebook พี่โอก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษา แก้ให้ แก้ไม่ได้ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นก็ยังดีนะครับ น้องๆหลายๆคนก็รู้ดี แต่ผู้ใหญ่หลายๆคนไม่รู้ มันก็เลยโดนว่าในส่วนที่ดีของทอมแฮงค์มันก็โดนว่าความเป็นตัวของพี่โอครึ่งหนึ่ง ในส่วนของไม่ดีของนักเขียนคนนี้ก็เป็นโดนความเป็นตัวของพี่โอครึ่งหนึ่ง สปอยหนังนิดเดียวก็คือสองคนนี้ก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ ทอมแฮงค์ก็ได้ช่วย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นี่เป็นเรื่องที่สร้างจากเรื่องจริง แต่ว่าในเรื่องในหนังก็แต่งเติมเพิ่มเข้าไป คือหนังใช้คำว่าเป็นแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง ก็ เป็นการทำเพื่อให้หนังสนุกขึ้นนะครับ เอาเหตุการณ์ของเฟรดโรเจอร์จากปีนู้น ยี่สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้วมารวมรวมกันเป็นช่วงแค่ช่วงช่วงก่อนที่เฟรดโรเจอร์ยังยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่จะเสียชีวิตไป ห้าหก ปีนี่แหละ ก็หนังเดินเรื่องไปถึงเหตุการณ์ความขัดแย้งของ ในเรื่องคือคุณลอยนะครับลอยลอยโวเกิลซึ่งเป็นตัวตัวแทนของ ทอมที่เป็นนักเขียนนี่แหละ เขาไม่ลงรอยกับคุณพ่ออย่างไร สมาชิกในครอบครัวอย่างไร แล้วทอมแฮงค์เข้ามาจัดการกับครอบครัวนี้อย่างไร มีผลต่อชีวิตนี้อย่างไร และส่งผลต่อผู้อ่านของหนังสือเขา ส่งผลต่อ งาน ที่จริงก็ไม่ส่งผลเท่าไหร่ เพราะว่างานทีวีของเฟรดโรเจอร์นั้นดีอยู่แล้วนะครับ แต่หนังเรื่องนี้มันก็ส่งผลต่อ ทุกๆคนที่ได้ดูทำให้ได้คะแนนสูงถึง เจ็ดถึงแปด เต็มสิบ มันเป็นหนังที่ดีมากครับ เป็นหนัง feel good คะแนน Parent Guide ของ IMDb ยังให้เป็นเขียวล้วนขนาดนี้เลยมีสีเหลืองอยู่อันเดียวเท่านั้นเอง มันดีขนาดนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยใดๆเลยแม้แต่เด็กเล็กๆก็ดูได้ พ่อแม่ผู้ปกครองไปดูได้นะครับ และที่สำคัญ สิ่งที่เขาสอน ในเรื่องนี้ก็คือการจัดการกับอารมณ์โกรธ ที่จริงทอมแฮงค์จัดการกับปัญหาคุณเฟรดโรเจอร์จัดการได้ทุกเรื่อง แต่ สิ่งที่จัดการคือเรื่องเน้นไปที่ตัวตัวเอกคนนี้นะครับ เอ่อในเรื่องอะไรนะแมทธิวไรส์ ซึ่งเป็นตัวเอกเป็นคนที่มีความโกรธโกรธแค้นอยู่ตลอดเวลา เรื่องนี้ก็เลยโฟกัสไปที่เน้นความสนใจไปที่ตรงนี้ เรื่องนี้ทอมแฮงค์แสดงดีถึงขนาดได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์เป็นครั้งที่หกในชีวิตและเป็นครั้งแรกในฐานะบทสมทบนะครับ ห้าครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่เป็นดารานำและได้รางวัลมาแล้วสองครั้งด้วย พี่โอทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้ว การจัดการกับอารมณ์โกรธของทอมแฮงค์ซึ่งเขาไม่ได้เรียน เอ่อไม่ใช่ถือศาสนาพุทธนะครับ แต่ก็ใกล้เคียง คืออาจจะจัดการด้วยการทุบ ทุบดินเหนียวเอ่อด้วยการกดเปียโนคีย์ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ไปทำร้ายคนที่เราโกรธ คำสอนที่ดีมากของเรื่องนี้ ตรงนี้ต้องขออนุญาต spoil นิดเดียว แต่ไม่ใช่เป็นการ spoil ในเรื่อง ก็คือยกความดีของหนังมา การ ให้อภัย คือการปลดปล่อย คนที่เราเกลียดจากความโกรธของเรา เมื่อเขา หลุดพ้นจากความโกรธของเราแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่เราเกลียดอีกต่อไป จิตใจเราก็เป็นสุข นั่นก็เป็นวิธีจัดการของฝรั่งเขาแต่ตัวทอมแฮงค์เองก่อนที่จะเล่นหนังเรื่องนี้เขาทำสมาธินะ ทำสมาธิมันก็แนวของพุทธนะครับเราก็ทำได้ ถ้าเจอใครในแนวของพี่โอเองเนี่ยพี่โอทำสมาธิ หรือพระบางองค์สอนว่าเราทำสมาธิไม่เป็นทำไม่ได้ก็ให้ไปคิดเรื่องอื่นอย่างท่านววชิระเมธีบอกว่าถ้าเราโกรธใครปุ๊บเราแค้นเราไปขัดส้วมเลย ระบายอารมณ์ระบายใช้แรงอะไรกับสิ่งที่จะไม่เดือดร้อนใครแล้วทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเราและคนรอบข้างด้วย เมื่อได้ใช้แรง เมื่อได้ไป มีสมาธิกับสิ่งอื่นๆแล้วความโกรธของเราก็จะลดลงไปเอง แต่ทุกวันนี้พี่โอทำตามคำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ที่ เมื่อโกรธขึ้นมาเรารู้ว่าเราโกรธ ปุ๊บ ความโกรธเราก็จะลดลงและหายไปเลย อยากให้น้องๆทำได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอยากให้ระงับความโกรธให้ได้ เรื่องนี้ที่พี่โอให้แค่เจ็ดก็เพราะว่า มันยังไม่ทำให้พี่โอ ได้อะไรมากขึ้นกว่าที่พี่โอรู้อยู่แล้วซึ่งพี่โอเปลี่ยนตัวตนเปลี่ยนบุคคลจากคนเดิมของนายทอมซึ่งนายทอมก็เปลี่ยนไปแล้วนะจากการที่เขาได้สัมภาษณ์คุณเฟรดโรเจอร์ เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ พี่โอยังมี วิธีการดีๆอีกมากมายซึ่งพี่ทอมแฮงค์ในเรื่องนี้ไม่ได้นำเสนอ และเรื่องนี้ก็อาจจะรวบรัดตัดตอนไปหน่อยซึ่งพี่โอทำให้เห็นว่ามันเห็นว่ามันง่ายเกินไป มันยังไม่โดนมันยังแก้ไขพฤติกรรมที่แข็งกร้าวมากๆสำหรับคนอย่างเราไม่ได้ เหมือนอย่างที่เราเคยดูหนังเรื่องเบฟหมูหัวใจเทวดานั้นเราดูปุ๊บแล้วหลายๆคนเลิกกินเนื้อหมูไปเลยอันนั้นเนี่ยคือเรียกว่า impact มากหนังเรื่องคนเหล็กเราดูปุ๊บเรากลัวหุ่นยนต์กลัว เอ ไอ ไปเลยอันนี้คือ มันมีผลกระทบมากแต่เรื่องนี้มันเรื่อยๆเอื่อยๆก็อาจจะเป็นเพราะผู้กำกับมือใหม่และเป็นผู้หญิงด้วยเอ้ยไม่ได้เหยียดเพศนะ <laughs> เป็นผู้เพราะผู้กำกับมือใหม่ นะครับ แต่ว่าคิดว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลังๆของเธอเธออาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้ พี่โอก็ขอให้กำลังใจนะครับและขอยกย่องว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีเรื่องนึงมันแค่ว่า ถ้าคนที่แข็งมากๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ ยังทำอะไรเขาไม่ได้มันจะทำคนในจิตใจที่ยังไม่แข็งกร้าวมากนักไม่ ไม่รุนแรงมากนักอันนั้นเขายังปรับเปลี่ยนแล้วก็ยังสามารถ นำเสนอเส้นทางแนวทางดำเนินชีวิตให้กับกลุ่มคนที่อ่อนน้อมได้แต่กลุ่มคนที่แข็งมากๆแล้วพี่โอว่าดูเรื่องนี้เขาอาจจะรำคาญอาจจะเบื่อแล้วก็ ไม่จำอะไรในหนังเลยแล้วจะเห็นว่าหนังไม่สนุกด้วยซ้ำ และ ความแข็งกร้าวของเขาก็คงจะยังดำเนินต่อไปเหมือนอย่างพี่โอถ้าพี่โอโกรธใครมากๆดูหนังเรื่องนี้จบ มันก็เออก็ดีนะความไม่โกรธมันก็ดี แต่เราก็ยังโกรธคนนั้นต่อไปแสดงว่าหนังเรื่องนี้ทำไม่สำเร็จกับคนบางกลุ่มนะครับก็ได้เจ็ดเต็มสิบเท่านี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วไปดูกันให้ได้นะครับ A Beautiful Day in the Neighborhood เรื่องเล่าวันโลกสวย เออวันฟ้าสวย เป็นหนังที่ดีเรื่องเรื่องหนึ่ง และมีโอกาสมาฉายโรงภาพยนตร์ทั่วไปในประเทศไทย ถ้าชอบใจให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องภาษาไทยเรื่องอะไรอีกอะเรื่องเล่าเรื่องผี <laughs> เรื่องอะไรเต็มไปหมด ก็คอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยสุภาพไว้ด้านล่างนี้หรือมาเป็นเพื่อนเฟซกันก็ได้นะครับ youtube dot com slash OKnitithep facebook dot com slash OKnitithep และ facebook dot com slash Nitithep OK มาเป็นเพื่อนเฟซกันหรือว่าคอมเมนต์ใต้นี้หรือพบกันในไลฟ์สดที่ YouTube ประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง และกดติดตาม Subscribe ไร้วีลแชร์ไม่ใช่เก้าอี้ล้อหมุนแต่เป็นไร้วีลแชร์และพบกันในคลิปอื่นๆครับถ้ายังไม่เจอไลฟ์หรือยังไม่เจอคลิปใหม่ๆย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร